ขบวนเที่ยวขึ้นนะครับผมรถ ด่วนพิเศษขบวนที่25โอ้ระวังด้วยนะครับ รถจาก QSY 5205 น้ำมันเต็มถังเลยนะฮะ 4,255 ลิตรนะฮะ
โปรดทราบ ชานชาลาที่ 6 ขบวนรถที่ชานชาลาที่ 6 ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 25 รับส่งผู้โดยสาร
25 ไปหนองคายนะครับผม
ต้นทาง สถานีหนองบัว
ต่อรถไฟไปลาวได้นะฮะ
ปลายทาง สถานีหนองคาย มีตั๋วแล้ว ขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่